สังคมในบ้านเรากำลังขัดแย้ง กลุ่มเหลืองกลุ่มแดงกลุ่มอะไรผมไม่ชอบ แม้แต่ผมอยู่บุรีรัมย์เนี่ยผมเดินทางไปต่างจังหวัดเขาก็บอกว่าเป็นกลุ่มสีน้ำเงินใช่ไหมอะไรไหมที่จริงผมไม่ใช่หรอกครับผมเป็นผมถือว่าผมเป็นคนไทย
ปรากฏการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองของไทยในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาได้สร้างความสูญเสียทั้งในแง่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอดจนโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของประเทศอย่างประเมินค่าไม่ได้ทำให้หลายฝ่ายพยายามแสวงหาแนวทางเพื่อให้สังคมไทยหลุดพ้นจากสภาพปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนาน
ก็เป็นโครงการที่ มันต่อยอดมาจากงานวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าว่าได้เรื่องของการเสริมสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ประชาเสวนาหาทางออก เป็นกระบวนการที่มามอง อนาคต มองอดีตเป็นบทเรียน แล้วก็มาดูซิว่าประเทศไทยควรจะเดินหน้า ไปสู่ทางออกที่ ไม่เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง
มองอนาคตที่จะส่งมอบให้ลูกหลานว่าจะเป็นรูปแบบยังไงการเมืองที่ประชาชนปรารถนาเนี่ยเป็นรูปแบบยังไงคิดเพื่ออนาคตคิดเพื่อคนอื่นแทนที่จะคิดเพื่อตัวเราเอง
และนำไปสู่สันติภาพสันติสุข อย่างที่เราเคยอยู่อยู่กันมาในอดีตได้ไหม
กระบวนการพูดคุยหาทางออก Deliberative Dialogue เป็นหัวใจของการสร้างความปรองดองและเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปการเมือง โดยสถาบันพระปกเกล้าได้จัดโครงการวิจัยอนาคตประเทศไทยและการเมืองที่พึงปรารถนาเพื่อศึกษาแนวทางในการจัดการปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองและค้นหาอนาคตของประเทศและระบอบประชาธิปไตยที่สังคมไทยปรารถนาและต้องการเปิดพื้นที่ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โดยการแสดงความคิดเห็นต่อระบอบการเมืองการปกครองและปัญหาสังคมเพื่อเป็นการร่วมให้ข้อมูลในการหาทางออกโดยใช้การประชาเสวนาหาทางออกแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างเป็นระบบและยั่งยืน
โอเค
ที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองของบ้านเรามันไม่เคยเป็นการเมืองที่มาจากความเข้าใจอ่ะเป็นเป็นเหมือนกติกาที่มีบ่งบอกมาแล้ว มาต้องไปเลือกตั้งนะวันที่เท่าไหร่เลือกตั้งอะไรการเลือกตั้งเป็นยังไงเป็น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 มาแล้วอ่ะเพียงแต่ให้ทุกคนมารับทราบ
เขาอะเข้ามาหาเราว่าประชาชนต้องการอะไร ไปเป็นนโยบายอะไร
ทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมด
จะมีวิธีการแบบประชาสารเสวนาเนี่ยเพื่อที่จะลดอุณหภูมิของความรู้สึกของคนลงนะครับ ก็คือเป็นให้ทุกคนได้มีโอกาสในการที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกความคิดเห็นของตัวเอง โดยอาจจะ เป็นการ เพื่อที่จะหาแนวทาง อีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างจากการพูด ขัดแย้งกันด้วยเหตุผลหักล้างกันด้วยเหตุผลตรงไปตรงมา
การจัดเวทีประชาเสวนาหาทางออกจัดขึ้นใน แปด จังหวัด ดังนี้ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอ่างทอง จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดพะเยา จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครศรีธรรมราช และกรุงเทพมหานคร ขั้นตอนแรกของการประชาเสวนาหาทางออกอนาคตประเทศไทย คือการทำคู่มือประชาเสวนาหาทางออก ประกอบไปด้วย หนึ่ง คู่มือการจัดประชาเสวนาหาทางออก ภาพอนาคตประเทศไทย สอง คู่มือการเป็นผู้เอื้อกระบวนการ สาม หนังสืออนาคตประเทศไทย ต่อมาเป็นการอบรมผู้เอื้อกระบวนการ ผู้เอื้อกระบวนการที่ผ่านการอบรมจะมีความเข้าใจในการทำประชาเสวนาที่ถูกต้อง และมีความเป็นกลาง
หมู่บ้านนี้มีใครบ้าง แล้วก็จับฉลากชื่อท่านขึ้นมา
โดยประชาชนที่จะมาร่วมการประชาเสวนาหาทางออกมาจากสองกลุ่ม คือกลุ่มแรกประชาชนกลุ่มทั่วไป เป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ ทุกคนถูกเลือกอย่างเท่าเทียมกัน โดยถูกสุ่มตัวอย่างโดยใช้วิธีการสุ่มแบบเป็นระบบ โดยเลือกจากบัญชีรายชื่อของประชาชน โดยจะสุ่มตัวอย่างมาจากจังหวัดก่อน แล้วจึงสุ่มอำเภอ สุ่มตำบล สุ่มหมู่บ้าน และเมื่อพบกลุ่มเป้าหมาย ก็จะมีนักวิชาการในทีมวิจัย เข้าไปเชิญมาร่วมการประชาเสวนาหาทางออก เป็นจำนวน แปดสิบ คน
สถาบันพระปกเกล้าก็ส่งรายชื่อมาให้เราประสานงานกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ เป็นกลุ่มที่จะเข้ามาอู้คุยมา แลกเปลี่ยนกันในเวทีเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยคน
ที่สำคัญมากๆคือมีรายชื่อแต่ไม่มีตัวตน นะครับหรือมี มีตัวตนแต่ว่าไม่ใช่อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะครับพื้นที่ก็เข้าไปได้ง่ายสะดวกรวดเร็วบางแห่งก็ต้อง ไปด้วยความยากลำบากนะถนนขรุขระขึ้นเขาลงห้วยฝุ่น ตกลงว่าวันที่เจ็ดที่แปดนี่ ไปได้นะครับครับขอบคุณ
ผู้ที่ได้รับเชิญจะได้รับเอกสารเกี่ยวกับการประชาเสวนาไปอ่าน เพื่อให้มีความเข้าใจเบื้องต้นก่อนการเข้าร่วม
อ่านก่อนที่จะไปเข้าเวทีสารเสวนา จะสนุกครับจะสนุกยิ่งกว่าเราไปแบบไม่มีทุนรอนเลยเลย
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มผู้ที่มีความในใจในประเด็นนั้นเป็นการเฉพาะ เช่นกลุ่มผู้นำที่สนับสนุนฝ่ายต่างๆ กลุ่มผู้นำในสังคม นักวิชาการ ผู้แทนองค์กรพัฒนาเอกชน เยาวชน และภาคประชาสังคมจำนวน ยี่สิบ คน
ถึงแก่ก็จะให้มันตายทิ้งเฉยๆก็เลยตัดสินใจมา อยากรู้อยากเห็นว่าบ้านเมืองเป็นยังไงทำไมวนวุ่นวายอย่างนี้ มาแล้วก็ได้ประโยชน์จะได้ไปสอนลูกหลาน ให้ลูกหลานนี่เป็นคนดี เป็นคนดีมีศีลธรรม
และเมื่อได้เข้ามาร่วมในวันแรก ทางทีมวิทยากรจะให้ความรู้เรื่องของกระบวนการการประชาเสวนาหาทางออก กติกาที่จะดำเนินการร่วมกัน ฟังกัน คิดร่วมกัน มองอดีตเป็นบทเรียน ทิ้งจุดยืนของตนเอง มองไปข้างหน้า และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เมื่อมีกติการ่วมกันแล้ว ก็จะฝึกการประชาเสวนาหาทางออกด้วยเรื่องอื่นๆที่ใกล้ตัว เช่นการจัดการทรัพยากรน้ำ ในการสานเสวนาวันที่สอง ทีมวิทยากรจะให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างไร และมีการอธิบายภาพอนาคต สี่ ภาพ ที่ได้มีการศึกษาวิจัยมาเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาทางเลือกเพื่อหาทางออกให้ประเทศไทย
เรื่องของพลังประชาชนเนี่ยนะครับที่ออกมา มีส่วนร่วมกับการเมืองในบ้านในเมืองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปี สี่สิบ ใช่ไหมครับลองย้อนไปถึงสัก สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกยังไงครับ
ภาพอนาคตที่หนึ่ง สังคมแห่งความยุติธรรม เป็นการนำสังคมไทยไปสู่สังคมที่ยึดมั่นในหลักนิติธรรม เป็นสังคมที่ปกครองด้วยกฎหมายที่เป็นธรรม ข้อดี ผู้กระทำผิดถูกลงโทษ เกิดความหลาบจำ ประชาชนคนดีเกิดความเชื่อมั่น ได้รับการคุ้มครอง ข้อเสีย รัฐผู้มีอำนาจใช้กฎหมายเคร่งครัดเกินไป หรือนำไปรังแกผู้ด้อยกว่า กฎหมายบางอย่างไม่สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมชุมชน หรือไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย
บอกว่าความยุติธรรมนะคะจะเกิดขึ้นได้ก็คือในส่วนของผู้ที่มีเหตุมีผลรู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ
ภาพอนาคตที่สอง สังคมแห่งคุณธรรมและธรรมาภิบาล ทุกคนจะต้องมีศีลธรรม มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ ประชาชนมีสำนึกรับผิดชอบและมีส่วนร่วม ข้อดี ประเทศชาติมีความมั่นคง ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน ประชาชน เจ้าหน้าที่รัฐ องค์กรต่างๆ รู้หน้าที่ มีคุณธรรม สามารถตรวจสอบกันได้ ข้อเสีย ทำได้ยาก ต้องใช้เวลาปลูกฝังยาวนาน สังคมไทยยอมรับระบบอุปถัมภ์ นับถือคนมีเงินมีอำนาจ
มีลักษณะยังไงดีคะ ซื่อสัตย์ มีความจริงใจ ตรงต่อเวลา
ภาพอนาคตที่ สาม สังคมแห่งเมตตาธรรม เป็นสังคมที่รับฟังกัน เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และมีการให้อภัยกัน ข้อดี ให้อภัยคนผิด กลับตัวกลับใจเป็นคนดีหรือสร้างสรรค์สังคมได้ ผู้ให้อภัยได้รับความสุข ข้อเสีย ผู้กระทำผิดอาจจะไม่หลาบจำ กลับมากระทำผิดใหม่อีก ความผิดนั้นยังเป็นแผลภายในใจของผู้ให้อภัย อาจจะมีการชำระแค้นภายหลัง
สังคมแห่งเมตตาธรรมหรือเรื่องของการให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ
ภาพอนาคตที่ สี่ สังคมแห่งสันติธรรม คือสังคมที่ประชาชนอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ปราศจากความรุนแรง ข้อดี ได้รับฟังและเข้าใจความรู้สึกผู้อื่น เกิดความเป็นมิตร ลดความขัดแย้ง ความหวาดระแวง สังคมเกิดความปรองดองไม่ขัดแย้งรุนแรง ข้อเสีย ผู้เข้าร่วมพูดคุยต้องมีความอดทนต่อความคิดเห็นที่แตกต่าง ต้องใช้เวลาและจัดกระบวนการเวทีที่เป็นกลาง
เพลงแง้มใจนะครับ เพลงแง้มใจท่านก็ได้ ร้องไว้ ไม่ทราบเราเคยฟังไหมครับ เอาดวงใจของเขาใส่ดวงใจของเรา
ในแต่ละภาพนี้ก็ไม่ได้มาบอกว่ามันดีนะ แต่จะบอกทั้งข้อดีและข้อด้อย เพื่อที่จะให้ประชาชนที่เราสุ่มตัวอย่างเนี่ย มาเข้าสู่เวทีนี้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาฟังกันอย่างตั้งใจว่าฉันมีความเห็นอย่างนี้เธอมีความเห็นอย่างไร ในกระบวนการที่เราเดินหน้าไปเนี่ยไม่ใช่เป็นเวทีที่มาชี้หน้าด่ากัน มองอดีตเป็นบทเรียนอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้ว แล้วก็มาหาข้อยุติซึ่ง ใช้สิ่งที่เรียกว่าฉันทามติ คือเป็นมติที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน
ห้าปี ถ้าเป็นคนดีได้เป็นอีกแน่นอนครับผม
เราได้มีการทำฉันทามติซึ่งเป็นการแสดงออกความเห็นที่ผมคิดว่าดีมากถึงมันจะใช้เวลา ยาวนานนิดนึงแต่ว่า เราก็สามารถได้ข้อสรุปที่เป็น ประชาธิปไตยที่สุดจริงๆครับ
เหมือนกับว่าคนนี้คิดแบบนี้ก็คือเอาไปใช้แบบนี้ แต่คนนี้คิดแบบนี้เอาไปใช้แบบนี้ แต่ว่าพอเวลาเรามารวมตัวกันแล้วอะค่ะ เราก็ได้รู้ว่าเออความคิดของเขาอาจจะดีกว่าของเรา โดยที่ว่าไม่คิดว่าความคิดของตัวเองเป็นเป็นหลักอะค่ะ
เมื่อหลายๆระดับเนี่ยมีการคิด ร่วมกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นหลายๆความคิดที่องค์มีองค์ประกอบที่ครบสมบูรณ์ทำให้การมองประเทศชาติเนี่ยฉายออกมาในภาพ ที่เป็นส่วนรวมไม่ใช่ภาพของใครคนหนึ่ง
ในการทำกระบวนการประชาเสวนานั้น ในช่วงแรกจะมีการแบ่งกลุ่มเข้ากลุ่มย่อย กลุ่มละไม่เกิน ยี่สิบ คน โดยในกลุ่มจะมีผู้เอื้อกระบวนการที่จะคุยเรื่องภาพอนาคตประเทศไทย ว่าอยากเห็นเป็นอย่างไร และทำไมจึงอยากเห็นเช่นนั้น ประชาชนแต่ละคนก็จะผลัดกันแสดงความคิดเห็น และมีการรวบรวมความคิดของแต่ละคนขึ้นบนกระดาษ มีการหาฉันทามติกันภายในกลุ่ม เพื่อมานำเสนอในกลุ่มใหญ่ และหาฉันทามติกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร มีอะไรเสริมอีกบ้าง หลังจากนั้นก็จะแยกเข้ากลุ่มย่อยอีกครั้ง เพื่อหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรจึงจะไปสู่จุดหมายนั้นได้ ใครเป็นผู้ที่จะต้องทำบ้าง แล้วจึงกลับมานำเสนอในกลุ่มใหญ่อีกครั้ง และก็จะเป็นข้อสรุปเป็นภาพรวมของการประชาเสวนาของพื้นที่นั้นๆ สุดท้ายจะมีการลงนามร่วมกันเพื่อรับทราบฉันทามติในการสานเสวนาครั้งนี้อีกด้วย
ขอให้ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อชาติไทยนั้น ก้าวไกล
เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ อยากจะให้ เป็นกลุ่มย่อยลงไปอีกครับ ไปตามอำเภอนะหรือตามตำบลได้ก็ยิ่งดี เพราะประชาชนทุกภาคส่วนจะได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เป็นการเปิดเวทีให้ชาวบ้านได้ เสนอแนวความคิด แล้วมันจะลดความขัดแย้งในระดับชุมชนในระดับ และระดับประเทศของเรา
เราได้รู้ว่าเออถ้ามีความขัดแย้งกันเนี่ยเรายังมีทางออกให้กับชุมชนเรา ว่าเออเราควรหันหน้ามาคุยกัน
โดยระหว่างการดำเนินการเสวนาหาทางออก จะมีผู้เข้ามาสังเกตการณ์จากองค์กรต่างๆ เช่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมการสภาสถาบันพระปกเกล้า ผู้แทนจากกระทรวงยุติธรรม กระทรวงการต่างประเทศ สื่อมวลชน และนักวิชาการเป็นต้น
ก็คือให้ทำให้ดีที่สุด เพราะว่าตรงนี้เป็นงานที่สำคัญสำหรับประเทศนะคะ
ฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้กระบวนการนี้เป็นแบบอย่าง นะครับแล้วก็คนในสังคมมีโอกาสมีส่วนร่วมและก็เรียนรู้ ว่าประเด็นปัญหาต่างๆที่เป็นเรื่องของส่วนรวมเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการในรูปแบบนี้ได้เนี่ยก็เป็นประโยชน์ครับ
อย่างน้อยที่สุดสองวันเนี่ยจะทำให้เขาฝังจิตฝังใจแล้วก็ได้อะไรที่มันจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมติดตัวกลับบ้านเยอะ แล้วก็แต่ละคนที่มาเนี่ยผมดูแล้วมีลักษณะผู้นำค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นไอการที่จะขยายผลในระดับ หมู่บ้านในระดับตำบลต่อไปเนี่ยถ้าเผื่อพระปกเกล้า ให้แนวความคิดแล้วก็ให้ หลักการว่าควรจะต้องทำอะไรต่อไปด้วยเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นผลดีกับบ้านกับเมืองมากทีเดียว
ทางวุฒิสภาก็ มีเป้าหมาย ว่าเราสามารถนำผลนี้ไปเสนอต่อทางวุฒิสภา แล้วก็ ในฐานะที่เป็นองค์กรทางด้านนิติบัญญัติเนี่ย แล้วก็องค์กรในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ก็นำข้อเสนอนี้แนะให้กับทางฝ่ายรัฐบาล รับไปพิจารณา รับไปดำเนินการ
ผลการศึกษาจะแบ่งการนำเสนอออกเป็นสองส่วน คือ หนึ่ง ผลการศึกษาจากฉันทามติของผู้เข้าร่วมสารเสวนาหาทางออก และแนวทางที่ต้องการให้มีการดำเนินการ สอง ผลการวิเคราะห์ข้อมูลแบบสอบถามก่อนและหลังการเข้าร่วมเวที จากฉันทามติของผู้เข้าร่วมในเวทีสารเสวนา อยากเห็นภาพอนาคตที่ต้องการส่งมอบให้แก่ลูกหลาน มี สิบเอ็ด ภาพอนาคต โดยภาพอนาคตที่คนไทยต้องการเห็นมากที่สุดคือ อยากเห็นสังคมไทยมีสันติสุข มีความปรองดอง ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสี ให้อภัยกัน
จะชอบฉากที่สี่ก็คือสันติธรรม เป็นเป็นตัวดีอะค่ะคือให้แต่ละคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ไปแนวทางเดียวกันค่ะ
บ่ต้องมี เสียแดงเสียเหลืองนะเสียอย่างอื่นมา ขอให้ รักกันสมานฉันท์
ความคิดเห็นก็อยากให้ประเทศไทยอนาคตต่อไปอ่ะไม่ให้มีการขัดแย้งให้มีความสงบสุข อยากให้ความคิดอะไรขอให้โปร่งใส
อยากให้คนไทย มีความรักสามัคคีปองดองไม่ทะเลาะกัน
อาตมาฝันถึงความสันติสุขก่อน
ส่วนแนวทางที่ประชาชนต้องการให้มีการดำเนินการ และผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องในทางปฏิบัติ โดย สาม อันดับแรกคือ ลำดับที่ หนึ่ง ได้แก่การสร้างค่านิยมธรรมาภิบาล โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้อง คือครอบครัว ครูอาจารย์ ผู้นำสถาบันการศึกษา สถาบันศาสนา สื่อมวลชน ลำดับที่ สอง ได้แก่ จัดเวทีประชาเสวนาหาทางออกในทุกระดับ และการจัดให้มีหรือปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องของทั้งสองแนวทาง คือครอบครัว ครูอาจารย์ ผู้นำ สถาบันการศึกษา สถาบันศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ รัฐบาล สถาบันพระปกเกล้า สื่อมวลชน การพึ่งพาตนเองและพึ่งพากันเองในชุมชน ผู้ที่เกี่ยวข้องคือ ตัวเอง ประชาชนทุกคน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครอบครัว ชุมชน สถาบันศาสนา ลำดับที่ สาม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนผู้ที่เกี่ยวข้อง คือรัฐบาล รัฐสภา ภาคประชาสังคม ภาคเอกชน สภาพัฒนาการเมือง ชุมชน ประชาชนทุกคน สื่อมวลชน
อนาคตประเทศไทยคืออยู่กันอย่างสันติมีความสุขรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน โดยที่แบบว่า เราต้องเริ่มปลูกฝัง ตั้งแต่เยาว์วัย
อยากให้กระจายไปทุกชุมชนนะครับ เพื่อเราจะได้ฟังว่าภาคเหนือคิดอย่างไรอีสานคิดอย่างไรใต้คิดอย่างไรกลางคิดอย่างไรและนำสิ่งเหล่านี้มาประมวลกันนะครับแล้วก็เพื่อนำเสนอเป็นภาพใหญ่เพื่อเป็นทางออกของประเทศครับผม
อยากให้มีเวทีเสวนาของผู้นำประเทศ ให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยมาคุยกัน มาหามามาเว้ากันว่าฉันต้องการจั่งซี้กลุ่มนี้ฉันต้องการจั่งซี้บ่แม่นว่าฉันต้องการสิชนะเธอ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลแบบสอบถามก่อนและหลังการเข้าร่วมเวทีสำหรับผลการประเมินแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง ความคิดเห็นต่อภาพอนาคตที่พึงปรารถนาและแนวทางเพื่อเป็นทางออก โดยมีปัจจัยสำคัญอยู่ห้ากลุ่มคือ หนึ่ง ด้านเผด็จการและความรุนแรง สอง ด้านสันติวิธี สาม ด้านคุณธรรม สี่ ด้านการบังคับใช้กฎหมาย ห้า ด้านการให้อภัยโดยปราศจากเงื่อนไข โดยพบว่าปัจจัยภาพอนาคตที่ผู้เข้าร่วมอยากเห็นมากที่สุด คือการบังคับใช้กฎหมาย รองลงมาคือการใช้สันติวิธีและการใช้หลักคุณธรรม
จะเน้นกันไปที่การรักษากฎหมาย นะครับ เรื่องของการโปร่งใส การตรวจสอบได้นะครับ การมีส่วนร่วม นะครับ กับทุกโครงการหรือโครงการใหญ่ๆนะครับ คือพูดง่ายว่าเอาภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม
ส่วนที่สอง ทัศนคติต่อการเข้าร่วมการประชาเสวนาหาทางออก ประเด็นแรก ประเด็นการปรับเปลี่ยนวิธีการพูดคุย หากได้มาเข้าร่วมเวทีประชาเสวนาหาทางออกเป็นอย่างไร พบว่าโดยภาพรวมคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น โดยก่อนการเข้าร่วมมีการเปลี่ยนแปลงคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดห้า และเมื่อผ่านการเข้าร่วมมีผู้ตอบที่คิดว่าสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีพูดเพิ่มมากขึ้นเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเก้า โดยมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ในประเด็นที่สอง กระบวนการประชาเสวนาหาทางออกสามารถสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนได้หรือไม่ พบว่าโดยภาพรวมเห็นว่าสามารถสร้างการมีส่วนร่วมได้ โดยก่อนการเข้าร่วมมีผู้ตอบร้อยละ เก้าสิบสามจุดสาม และหลังจากการเข้าร่วมแล้วมีผู้ตอบเพิ่มมากขึ้นเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โดยสรุปผลจากการทำแบบสอบถามเพื่อทราบทัศนคติของผู้เข้าร่วมทั้งก่อนและหลังการเข้าร่วมการประชาเสวนาหาทางออกทั้ง แปด เวที พบว่ามีการเปลี่ยนวิธีการพูดคุย โดยมีการใช้หลักของกระบวนการนี้มากขึ้น รวมถึงคิดว่ากระบวนการนี้ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น
อยากจะบอกว่าเอ่อ มันมันไม่น่ามีประโยชน์นะหลังจากที่เราทดลองทะเลาะกันมาหลายปีแล้ว นะครับไม่มีประโยชน์นะครับอยากจะให้เปลี่ยนวิธีใหม่ จากวิธีก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นวิธีค่อยๆคุยกัน
คือทุกคนจะแชร์ความคิดแล้วก็แชร์ผลประโยชน์ของประเทศร่วมกันว่าเราต้องไปทิศทางไหน ไม่มีการที่จะมาว่าอะไรกัน แต่เราเป็นการแชร์ความคิดเห็นในทางเชิงบวก ว่าเราจะไปยังไงและเราต้องการอะไร ก็รู้สึกดีกับการทำแบบนี้มากกว่าการมานั่งโต้เถียงกันนะครับ
ผมในฐานะสื่อคนหนึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันเพิ่นที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับความรู้ที่ผมได้รับมื้อนี้ผมอาจจะเป็นเสียงหนึ่งในหลายๆล้านเสียงของประเทศไทยแต่ผมก็ พยายามที่จะเอาความรู้ที่รับมื้อนี้ที่ไปสื่อสารให้กับพี่น้อง ประชาชนที่เพิ่นบ่ได้มาร่วมงานได้รับข้อมูลที่ผมได้รับในมื้อนี้ได้ไปนำเสนอต่อๆกันไปครับ
ผมคิดว่าการจัดแบบนี้ต่อไปแล้วสังคมจะดีขึ้นเพราะว่า ทุกส่วนได้มองเห็นว่า เราได้ได้แสดงออกคนหนึ่ง มีความคิดอีกอย่างหนึ่งคนหนึ่งก็สามารถมาปรับจูนเข้าหากันเข้าใจกันได้คิดว่าสังคมจะก้าวหน้าเดินหน้าดีกว่าว่าให้ทุกฝ่ายตั้งตั้งเวทีปราศัยด่าทอกัน
ทุกคนดีใจค่ะที่ได้รับความรู้ใหม่ๆและก็จะนำไปปฏิบัติ
ประชาชนเริ่มเข้าใจว่ากระบวนการประชาเสวนาหาทางออกเนี่ยจะเป็นทางเลือกจะเป็นทางออกของการแก้ปัญหาความขัดแย้งหรือการจัดการทรัพยากรที่ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะคะเขาจะเข้าใจเรื่องของการฟังกันการมองกันด้วยความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันโดยสันติการเรียนรู้ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมแล้วก็นำไปสู่การเสริมสร้างประชาธิปไตยแบบ ประชาเสวนาหาทางออกร่วมกันและนำไปสู่สันติสุขในอนาคตซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ประชาธิปไตยโดยไม่ต้องบอกว่าประชาธิปไตยคืออะไรนะ
ในการดำเนินการสู่ภาพอนาคตที่ประชาชนต้องการนั้นเราต้องเน้นการสร้างกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมเริ่มตั้งแต่การปลูกฝังแนวคิดประชาธิปไตยและธรรมาภิบาลในครอบครัวและโรงเรียนสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงภายในชุมชนส่งเสริมให้สังคมมีค่านิยมที่เคารพกติกายกย่องคนดีและเป็นสังคมอุดมปัญญาและผลักดันให้คนไทยมีความเคารพในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยอาศัยเครื่องมือหลักสองประการคือการจัดเวทีประชาเสวนาหาทางออกในทุกระดับและการพัฒนาหลักสูตรต่างๆเพื่อรองรับกระบวนการกล่อมเกลาที่ต้องการผลักดันให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
ขอให้สยามเนี่ยกลับมาเป็นเมืองยิ้มตามเดิม
ตรงนี้คือแผ่นดินบ้านเกิดของเรานะครับถ้าเราไม่รักบ้านเราก็ไม่มีใครรักบ้านเรา
ก็อยากให้ประเทศไทย กลับคืนมาสู่สังคมที่สงบสุข เหมือนเดิม
ถ้าคนไทยร่วมมือสามัคคี รักใคร่สามัคคีปรองดองกันไม่ซื่อมาไม่คดโกงมีความซื่อสัตย์โปร่งใส ประเทศไทยก็จะอยู่มีความสุขครับ
เหตุจังไดประเทศไทยเฮาเนี่ย สิเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็ถามว่าฮักฮักที่สุดในโลก คือไปอยู่ประเทศใดก็บ่อบอุ่นคืออยู่ประเทศไทย
รักครับ รักประเทศไทยเท่าชีวิต
รักประเทศไทยเพราะเราเกิดเมืองไทยเราเป็นคนไทยยังไงเราก็ต้องรักประเทศไทยให้มากที่สุดอะค่ะ
จะมาทำอะไรที่ดีๆแก่ประเทศไทย
ผมก็ เป็นคนใต้นะครับผมก็รักประเทศไทยเหมือนกันครับ
รักประเทศไทยมาก
ต้องรักด้วยแผ่นดินเกิดของเราไม่รักเลยเราจะเกิดได้ยังไง
อยากให้คนไทยทุกๆคนนะครับมีหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่หวั่นทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง เมื่อคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ประการหนึ่งที่จะที่จะได้จากเวทีประชาเสวนาหาทางออกก็คือความเห็นของประชาชน โดยภาพรวมว่าเขาเห็นอะไรเขาอยากจะให้ประเทศไทยเดินหน้าไปทางไหนซึ่งจะทำให้ผู้กำหนดนโยบายของประเทศเนี่ยจะได้เข้าใจรัฐบาลก็จะได้เข้าใจนักการเมืองก็จะได้เข้าใจประชาชนว่าประชาชนคิดอะไรนะคะเป็นการฟังเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงอีกด้วยค่ะ
คนเราทุกคนต่างเกิดมาควรพาพึ่งกัน มีไมตรีสัมพันธ์โลกนั้นสดใส จงมารวมพลังรวมสร้างสรรค์จันโลงหรือไทย จับมือกันเดินก้าวไปมุ่งสู่จุดหมายอนาคตเรา ร้องเถิดร้องเพลงกัน ประสานรอยรักในใจ ลบรอยร้าวภายใน อุรา ร้องเถิดร้องเพลงกัน จับมือกันไว้ดีกว่า หันหน้ามาเข้าใจกัน อันคนเราทุกคนต่างเกิดมาควรพาพึ่งกัน มีไมตรีสัมพันธ์โลกนั้นสดใส จงมารวมพลังรวมสร้างสรรค์จันโลงหรือไทย
ทุกเพียงใด น้องกายยิ้มสู้วันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำกันนา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา